เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านผู้บริหารหน่วยงานต่างๆ รวมถึงผู้แทนภาครัฐ เอกชน และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เราได้มารวมกันณที่นี้ มาช่วยกันในการรณรงค์ประหยัดพลังงาน ซึ่งถือว่าเป็นวาระของประเทศที่เราจะได้รวมพลังกัน ฉันถือว่าพลังงานนั้นคือปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ พอจะเห็นได้ว่าพลังงานนั้นเข้าไปในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนก็ต้องการพลังงานเพื่อใช้เป็นแสงสว่าง โดยเฉพาะตั้งแต่เช้ายันค่ำคืน หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า ก็ได้มีการเปิดพลังงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้มีสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชน หรือภาคการเกษตรตั้งแต่ท้องทุ่งไปยังใจกลางเมือง สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะทุกอุตสาหกรรม เราก็มีความจำเป็นในการที่จะใช้พลังงาน จึงไม่แปลกใจว่าจำนวนพลังงานที่มีความต้องการทั้งประเทศนั้น มีการเติบโตขึ้นมาก จนเกือบจะเรียกได้ว่าพลังงานนั้นเปรียบเสมือนปัจจัยที่ห้าในการใช้ชีวิตของยุคปัจจุบัน แต่แน่นอนว่าพลังงานที่เติบโตขึ้นนั้น เราก็ต้องร่วมกันในการที่จะหาทางในการที่จะรณรงค์และประหยัดพลังงาน ซึ่งในความเป็นจริงวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพลังงานที่เราใช้อยู่นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป แล้วก็ประเทศไทยเราเองก็ยังคงต้องนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศในสัดส่วนที่สูงขึ้น และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นทุกๆปี การที่เรานำเข้านั้นก็ถือว่า นำเข้าพลังงานสุทธิต่อการใช้รวม สูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะน้ำมันดิบ ซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนการผลิตทั้งการขนส่งแล้วก็ผลิตสินค้า ซึ่งส่วนนี้ก็ยังมีความผันผวนทางด้านของผลกระทบต่อค่าครองชีพด้วย และประกอบกับช่วงเมษายนนี้นะคะ ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เรียนว่าผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติแหล่งยาดานาในในทะเลอันดามันของเมียนมานั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมแท่นผลิตและท่อในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ เมษายนนั้น ก็จะทำให้พลังงานสำรองที่เรามีอยู่นั้นต่ำลงไปมาก ดิฉันก็เรียนว่าในส่วนนี้ก็ได้ความที่เราเองก็ถือว่าวาระเรื่องของการรณรงค์ประหยัดพลังงานนั้นเป็นวาระของประเทศ และเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศที่จะร่วมกันในการที่จะลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นร่วมกันในการประหยัดพลังงานและส่งเสริมพลังงานทดแทน นั่นคือสิ่งที่เราเองเราก็อยากจะเห็นการพัฒนา ในส่วนนี้ ดังนั้นการที่เรามารณรงค์ประหยัดพลังงาน ก็อย่างแรกเพื่อต่อวัตถุประสงค์ในช่วงของการที่เรามีการใช้พลังงานสูงสุด โดยเฉพาะวันที่ ห้า เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนั้น ฉันเองก็ไม่อยากเห็นการประหยัดเฉพาะช่วงนี้ ก็อยากเห็นพวกเราและทุกหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมกันด้วยความเข้มแข็ง รวมพลังที่จะรณรงค์การประหยัดพลังงาน ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยสภาพภูมิอากาศของเรา ด้วยความจำเป็นที่เราต้องนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ ถ้าเรามาร่วมมือกัน ปรับวิธีการใช้พลังงานอย่างถูกต้อง ใช้พลังงานเท่าที่จำเป็น และร่วมกันในการรณรงค์ ดิฉันก็เชื่อว่าจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศ และที่สำคัญการลดการนำเข้านั้น ก็จะก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่กลับมาด้วยเช่นกันค่ะ ก็จากมติครม.นะคะ ที่เราได้มีการขอความร่วมมือจากภาครัฐ ต้องเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าเราได้มีการขอความร่วมมือจากมติครม.แล้วปีกว่าๆ ถ้าปีที่ผ่านมาท่านคงจำได้เรามาทำเหตุการณ์นี้เช่นกันนะคะ มารณรงค์ประหยัดพลังงาน เราก็ได้ขอความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราก็ได้กำหนด เค พี ไอ ของทุกหน่วยงานภาครัฐให้ลดการใช้พลังงานลงอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานได้พร้อมใจกันนะคะ ในการลดการใช้พลังงานลงนะคะ บางหน่วยงานก็ได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ยังมีมติครม.นะคะ ที่จะทำงานอย่างเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ และเราเองก็ได้มีความร่วมมือในการขยายความร่วมมือจากภาครัฐไปสู่ภาคเอกชน ก็ถึงถือโอกาสนี้ขอขอบคุณภาคเอกชนโดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรม แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันประหยัดพลังงาน แล้ววันนี้เราเองก็คงจะมาร่วมกันภายใต้การรณรงค์กิจกรรมที่ว่ารวมใจไทยสู้วิกฤตไฟฟ้า ที่จะขยายขอความร่วมมือไปยังภาคประชาชนค่ะ ที่เราจะเริ่มช่วยกันในการแก้ปัญหาด้วยการใช้วิกฤตปฏิบัติการ สาม ป ก็คือปิดไฟ ปรับแอร์จากอุณหภูมิที่วันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็ ปลดปลั๊กออกไปในส่วนที่ไฟฟ้าที่ใช้ไม่จำเป็น ซึ่งตรงนี้ฉันก็เชื่อว่าจะได้จำนวนพลังงานสำรองมากขึ้น แม้วันนี้เรามีจำนวนพลังงานสำรองในจุดที่เรียกว่าปลอดภัยแล้ว แต่ถ้าเราร่วมกันประหยัดมากกว่านี้ ดิฉันก็เชื่อว่าก็จะเป็นความปลอดภัยและเป็นความมั่นคงพลังงานในระยะยาวต่อไปค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ในนามของรัฐบาลก็ต้องขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณ หน่วยงานทุกหน่วยงาน ภาคเอกชนทุกอุตสาหกรรมที่ได้ร่วมกันร่วมพลังนะคะ ภาคประชาชน และขออนุญาตขอขอบคุณสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นทีวีสิ่งพิมพ์ วิทยุชุมชนนะคะ ที่ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ในการรวมพลังครั้งนี้ เพื่อเราจะได้ต้านภัยต่างๆ และสู้วิกฤตไฟฟ้านี้ ให้รอดพ้นและก็กลายเป็นพลังงานสำรอง แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่พัฒนาเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีประสบความสำเร็จ แล้วก็สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ และที่สำคัญสงกรานต์จะใกล้มาถึงแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสนี้กล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน แล้วก็ขอให้สงกรานต์นี้เป็นสงกรานต์ที่มีแต่ความสดใส สงกรานต์ที่ปลอดภัย และสงกรานต์ของการรณรงค์ประหยัดพลังงานร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ